ดกมาก ใหญ่มาก
玫瑰花。
อันนี้ประเทศจีนเขาเรียกว่ากุ้ยหัวนะคะ ถ้าจะอากาศหนาวแล้วมันก็จะบาน หอมมากกลิ่นหอม สีสดมากเลยอ่านหอมไหม ดมดิ หอมไหม หอมมากเลยค่ะ เป็นดอกเล็กๆอย่างเงี้ย
嘟嘟，在
ใช่ คุณย่าทวดกำลัง เก็บผักนะคะ อันนี้ก็คือแปลงมันของคุณย่า 奶奶种了很多，吃完嘛。
哦，有那个，有时候
奶奶摘什么？
你看，你说
โอ้ 奶奶มาถอนพริกนะคะ
哎，有时候那些有时候干嘛？我在这醋嘛嘞，
这个叫什么奶奶？
红薯吧，
ฮะ
红薯，
红薯
哎，
เอ
你看嘛，
มันนะคะ มัน
我做的些弄弄去。
很大เนาะ
稀饭都要
对，有稀饭นี่ไงทุกคนในสวน
吃这个了。
เก็บพริกคุณย่าเก็บพริกไปทำกับข้าวนะคะ เป็นพริกหยวก ออกดอกเยอะเลยค่ะ กุ้ยหัว ดูส้ม
这个好看呀，
สวนคุณย่านะคะ
还在吃哈饭，我你不买你。
ดกมาก แต่ว่าต้นนี้这个是酸是不是ไหน
酸的它，
แต่ว่าต้นนี้เปรี้ยวนะคะต้นนี้
这个好香的，
哎呀，好香啊！
哎，这个蒜味了，这吃闻着好爱。
<laughs>
吃不着？
ว้าดกมากเลย
嗯嗯，
ให้很多
看看看，
看嘛，
这个蒜味，你说不？
就，
อ่ะอ่าน
这种可以哦，这种可以。
哦，就是，干嘛点了好多？
要你吃啊，你吃。
เอาไปกินกับพริกเกลือได้นะคะ อันนี้มีที่ไว้ปิกนิกอยู่บ้านนะคะ กินให้ดูสิ
吃不吃得来？吃不吃得来？好不好吃？好酸啊！
<laughs> หาเชิญ
ลำไยบ้านคุณย่าดกมากค่ะ
หยิบถึงไหม
ลำไยคุณย่าต้นนี้หวานมากเลยค่ะ เราเก็บไปแล้วรอบนึงนะคะกินหมดละ
อ่ะ ได้แล้ว ลองชิมซิอร่อยไหม
ใจด้วย
อันนี้ก็ต้นถั่ว น่าจะเป็นถั่วลันเตานะคะ ต้นอ่อนอยู่ น่ากินอันนี้มากเลยเย็นตาโฟ <laughs> ผักบุ้งนะคะ เรียกคงชิงช่าย
เก็บผักกันค่ะทุกคน ยอดผักบุ้งมีแต่อ่อนๆเลยนะคะ เอาไปผัดน้ำมันค่ะ ถ้าตำพริกใส่แล้วใส่หมูสับนิดนึงก็อร่อยค่ะ
เยอะมาก
够了，够了。奶很大，这个。
โอ้คุณย่าทวดแข็งแรงมาก
ต้มของอันอันหวานตาปิดเลยค่ะ อันอันชอบกินเปรี้ยวมากกินอยู่คนเดียวค่ะคนอื่นไม่กล้ากินค่ะเพราะมันเปรี้ยวมากตอนนี้
หวานไหม
我这个，你不老是这饭呐，把你把
没事，奶奶，
不是
饭可以，那个可以。
那你干嘛了？
那两天回去，那两回去煮稀饭。
这就在这点西安的，
要细起来。
哦，就一个的。
คุณย่าทวดของเรา 84 ขวบแล้วนะคะ แต่ว่ายังแข็งแรงมาก ผักทั้งหมดเนี่ยเขาปลูกคนเดียวนะคะ เก่งมากเลยคุณย่า
嗯，不要活动，不要啊。
嗯，行行，你等你再来。
เก็บมันเพลินมาก ขนาดขุดไปแค่นิดเดียวเองนะคะเนี่ยยังได้เยอะขนาดนี้
ใหญ่มาก 我看看了没有？
2ลูกรวมกันใหญ่เท่าหน้าเลยค่ะ มันที่เราเก็บถุงเดียวไม่พอนะคะ คุณย่าก็เลยไปเอาถุงมาอีกใบหนึ่ง
นี่ขุดมาแค่นิดเดียวเองนะคะเนี่ย สองถุงเลย
เก็บผักเสร็จแล้วก็ไปทำกับข้าวกันค่ะ ตากล้องของเราก็ตามถ่ายได้เก่งมากเลยนะคะวันนี้เนี่ยจะทำไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะคะแรกก็หั่นขิงค่ะ ซอยบางๆ ก็ทุบกระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะ แล้วก็มีผัดผักหนึ่งอย่างนะคะ ง่ายๆ ใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ขิงลงไปค่ะ ตามด้วยขาไก่ที่เราตัดเล็บและล้างให้สะอาดแล้วนะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ ต้มไปสัก 20 นาทีนะคะ แล้วก็ช้อนฟองออกค่ะต้องใส่เกลือช้อนหนึ่งนะคะ เดินตามหาเกลือค่ะ ไม่แน่ใจว่าใช่เกลือหรือเปล่า ลองชิมดูเค็มมาก ใช่เลยค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่อยๆช้อนฟองออก แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำตามชอบค่ะ ขาไก่ไปแล้ว 20 นาทีนะคะ ก็ใส่น่องไก่ได้เลยค่ะ ตุ๋นไปอีกสัก 40 นาทีค่ะ จะมาล้างผักเตรียมผักนะคะ จะใส่หัวไชเท้าไปในน้ำซุปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหวานให้น้ำซุปค่ะ แล้วก็เตรียมต้นหอมใส่ในน้ำซุปนิดนึงนะคะ ต้นหอมก็จะทำให้น้ำซุปหอมเหมือนกันค่ะ คุณปู่ก็น่ารักมากเลยค่ะ เดินไปเดินมาเพื่อที่จะช่วยค่ะ มีอะไรให้ช่วยแกก็จะช่วยนะคะนั่นก็จะผัดผักกวางตุ้งนะคะ เตรียมล้างกวางตุ้งให้สะอาดแล้วก็ผ่าครึ่งค่ะ ไก่ตุ๋นของเราเริ่มจะสุกแล้วค่ะ หอมมาก ทำกับข้าวนะคะ คุณย่าก็เอาเงินมายัดให้เราค่ะ เอามาให้หลานค่ะ ก็บอกไม่เอาไม่เอานะคะ คุณย่าทวดก็ยังยัดใส่ผ้ากันเปื้อนนะคะ คุณย่าทวดน่ารักมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่มาหานะคะ ก็จะยัดเงินให้หลานตลอดเลย นี่เราก็เอาผักกวางตุ้งไปลวกนะ ลวกให้สุกนะคะ แล้วก็จัดใส่จาน แล้วเราก็ผัดน้ำราดเลยค่ะ มีซอสหอยนางรมนะคะ เลยผัดเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง แนนทำกับข้าวแค่2อย่างนะคะ แล้วก็หม่าม้าก็ทำ2อย่างค่ะ แล้วก็มีต้มซุปฟักทองถั่วเขียวอีกอย่างหนึ่งค่ะ คุณย่าทวดปอกฟักทองมาลูกใหญ่มาก ย่าปลูกเองนะคะ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ ฟักทองคุณย่าสดๆจากสวนหลังบ้าน ใส่หัวไชเท้าเพิ่มความหวานของน้ำซุปค่ะ
คุณย่าให้เราเอาฟักทองกลับบ้านอีกแล้วนะคะ ว่า
哎，两个嘞。
ถึงตาหม่าม้าผัดแล้วนะคะหม่าม้าก็จะทำอาหารซื่อชวนนะคะสองอย่างใส่ขิงต้นหอมญี่ปุ่นก็กระเทียมค่ะที่หมูสุกนะคะ แล้วก็ใส่ซอสถั่วเน่าแล้วก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายก็ผัดใส่ถั่วลันเตาค่ะ เสร็จแล้วน่ากินมาก6 โมงเย็นถึงเวลาเรากินข้าวแล้วค่ะเราก็เตรียมโต๊ะอาหารกันนะคะอันก็ช่วยเราจัดโต๊ะด้วยนะคะน่ารักมากค่ะ ฟังคุณปู่พูดนานมากเลยค่ะกว่าจะเข้าใจคุณปู่บอกให้เอาช้อนมาค่ะเราชมมาม่าว่าทำกับข้าวอร่อยมาม่าก็ชมว่าเราทำกับข้าวอร่อยค่ะคนต่างยอกันนะคะแม่สามีก็ยอลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ก็ยอแม่สามีนะคะเมนูนี้เขาเรียกว่าหวยกัวโร่นะคะหมูสามชั้นที่มันติดเนื้อนะคะเพราะว่าเมนูนี้เนื้อน้อยค่ะมันเยอะใส่กับพริกหยวกและหอมแดงอร่อยมากไก่ต้มซีอิ๊วเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโรยผักชีก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ
吃饭啦！啊，小薇。
ไก่ของเราเปื่อยมากค่ะ อร่อยมาก กินข้าวกันเสร็จนะคะ ก็ถึงเวลาล้างจานค่ะ มาที่นี่ทุกครั้งก็คืออบอุ่นมากๆ คุณปู่คุณย่า ทุกคนก็คือน่ารักมากๆเลยค่ะ ไก่ต้มซีอิ๊วของเราขายดีมากเลยค่ะ หมดก่อนเพื่อนเลยป๊าป๊ามามาชมใหญ่เลยค่ะว่าอร่อยมาก วันหน้าถ้ามีโอกาสจะมาทำอาหารไทยให้คุณปู่คุณย่ากินอีกแน่นอนค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นชนบทจีนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแนนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ